ช่วงฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนแบบนี้นะครับ เรามีระยะเวลาการสะสมอาหารที่ใบของทุเรียนน้อยมากๆ ต้องทำตามสูตรนั่นคือเร่งรากกระชากใบล้างสารป้องกันเชื้อรา ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่พี่น้องชาวสวนทุเรียนกำลังฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนนะครับ ซึ่งการที่เราจะฟื้นฟูสภาพต้นให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ต้องทำตามสูตรนั่นคือเร่งรากกระชากใบล้างสารและป้องกันเชื้อรา สิ่งสำคัญที่สุดนะครับในการฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนนั่นก็คือ การที่เราเร่งการเปิดรากใหม่และเร่งการแตกยอด ความสำคัญตรงนี้นะครับ ดินมีส่วนสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเทคนิคการใช้คืนดินดี ในการฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนของพี่น้องชาวสวนทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปเข้าวิธีการใช้นะครับ เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงปัญหาก่อนละกันนะครับ ในการฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนนั่นคือหนึ่งเลย การที่รากนะครับเจริญเติบโตได้ไม่ดี อาจจะมาจากการล้างสารหรือการใช้ธาตุอาหารต่างๆจนหมดนะครับ การที่รากจะเปิดดีนั้นนะครับ จะต้องมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นคือฮอร์โมนไซโตไคนิน ซึ่งในคืนดินดีนะครับ เรามีส่วนผสมของสาหร่ายเคลซึ่งเป็นสาหร่ายสกัดที่ได้ฮอร์โมนไซโตไคนินที่ช่วยในการเร่งการเปิดราก รวมทั้งนะครับ เมื่อเราเปิดรากดีแล้วนะครับ สารที่ตกค้างทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะซึมลงลึกไปในดิน สำหรับปัญหาข้อที่สองนะครับนั่นคือใบเล็กใบไม่ค่อยใหญ่ไม่ค่อยหนานะครับ ปัญหาตรงนี้นะครับมาจากการที่พืชขาดธาตุอาหาร ไม่ว่าจะเป็นธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริม เพราะช่วงนี้นะครับต้นทุเรียนของท่านต้องการธาตุอาหารเยอะมากๆ โดยเฉพาะธาตุรองเสริม เพื่อไปกระตุ้นกระบวนการการสังเคราะห์ด้วยแสงให้เต็มประสิทธิภาพ กลับกันนะครับ ถ้าพื้นดินของต้นทุเรียนของท่านนะครับ มี พี เอช ที่ต่ำกว่า สี่ หมายความว่าธาตุอาหารรองเสริมต่างๆเนี่ยที่อยู่ในดินพืชจะนำไปใช้ไม่ได้ เพราะถูกธาตุฟอสฟอรัสตึงไว้ ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำให้ใช้คืนดีนะครับ เพื่อปรับสภาพค่า พี เอช ของท่านให้กลับมาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า ตรงนี้นะครับจะทำให้ธาตุรองเสริมต่างๆ รวมทั้งธาตุที่จะเป็นต่อพืช พืชสามารถนำไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้นะครับ ในคืนดียังมีส่วนผสมไม่ว่าจะเป็นอะมิโนและกลูโคสนะครับ ที่จะช่วยฟื้นฟูสภาพดินของท่านให้กลับมามีชีวิตที่ดีอีกครั้งนะครับ ปัญหาข้อที่สามนะครับนั่นคือการแตกยอดนะครับ ตรงนี้นะครับธาตุไนโตรเจนมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก แต่ธาตุไนโตรเจนนะครับ จะ สลายและสูญเสียไปกับธรรมชาติได้ง่ายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าท่านจะใส่ปุ๋ยไม่ว่าจะเป็น สิบหก แปด แปด สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับที่มีธาตุไนโตรเจนสูงๆแบบนี้นะครับโอกาสที่ต้นทุเรียนของท่านนะครับจะได้ดูดซึมและนำไปใช้นะครับก็จะเหลือน้อยลงนอกจากนี้นะครับการที่เราใช้คืนดินดีผสมคลุกปุ๋ยพวกนี้นะครับจะทำให้ปุ๋ยธาตุอาหารต่างๆเนี่ยซึมลงไปที่ดินถึงชั้นรากได้ลึกอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้ไปสะสมที่ดินของท่านมีปริมาณที่สูงรวมทั้งเหมาะสมให้พืชดึงไปใช้ได้ทันที สำหรับเทคนิคนะครับการใช้คืนดินดีนะครับฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนทำได้ง่ายมากๆนะครับหนึ่งเลยนะครับถ้าท่านใดนะครับรดน้ำต้นทุเรียนอย่างสม่ำเสมอไม่ว่าจะเป็นการใช้ถังหรือบัวรดน้ำนะครับก็แค่ใช้คืนดินดีผสมไปในอัตราหนึ่งซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับเท่านี้นะครับก็นำไปรดต้นทุเรียนของท่านได้เลยเทคนิคที่สองนะครับการใช้คืนดินดีร่วมกับ ถังพ่นยานะครับเครื่องพ่นยาไม่ว่าจะเป็นเป้ หรือแม้กระทั่งในปัจจุบันนะครับโดรนเนาะเราสามารถใช้คืนดินดีนะครับผสมร่วมกับถังพ่นยาต่างๆนะครับและนำไปพ่นทั่วโคนต้นทุเรียนของท่านนะครับในอัตรา หนึ่งถึงสอง ซีซีต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับตรงนี้นะครับแล้วแต่หน้าดินของท่านว่าเสียมากน้อยแค่ไหนเทคนิคที่สามนะครับสำหรับท่านใดที่มีระบบน้ำอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นระบบสปริงเกอร์หรือระบบน้ำหยดสามารถนำคืนดินดีไปผสมในถังพักของท่านถ้าสมมุติว่า หนึ่งพัน ลิตรก็ใช้คืนดินดีหนึ่งลิตร นะครับดูเอาว่าถังพักของท่านมีปริมาณน้ำเท่าไหร่ง่ายๆเลย และเทคนิคสุดท้ายนะครับนั่นคือการใช้คืนดินดีผสมคลุกปุ๋ยไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์นะครับสามารถนำคืนดินดีนะครับในอัตราหนึ่งร้อยซีซีต่อปุ๋ยห้าสิบกิโล คลุกก่อนนำไปหว่านที่ต้นทุเรียนของท่านได้เลยครับซึ่งเทคนิคการใช้คืนดินดีปรับสภาพต้นทุเรียนอย่างนี้นะครับง่ายมากๆเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดสะดวกแบบไหนแนะนำให้ลองไปปรับใช้ดูครับอย่าลืมนะครับช่วงฟื้นฟูสภาพต้นทุเรียนแบบนี้นะครับเรามีระยะเวลาการสะสมอาหารที่ใบของทุเรียนน้อยมากๆสั้นมากๆเพราะฉะนั้นถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วผลผลิตที่ท่านต้องการอาจจะไม่ได้ตามที่หวังอีกต่อไป สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ